รับบาดเจ็บ
แม้ไม่มีใครรู้แต่เรา
3 คน แล้วรีบไปโรงพยาบาลกันนะคะ
รู้
แต่ภาพที่สะเทือนใจมากเชื่อว่าคุณผู้ชมได้เห็นเปิดประตูรถวิ่งเข้าไปแกบอกแกไม่ได้ห่วงชีวิตเลยนะคะ
รู้ว่าเรานั้นทำเพื่อใคร
เห็นร่างของลูกสาวคนโตแกก็อุ้มออกมาไว้ท้ายกระบะ
ไม่ว่าวันพรุ่งนี้ มันจะเป็นเช่นไร
กลับเข้าไปเรียกชายและหลานชายซึ่งได้เคลื่อนย้ายออกจากที่เกิดเหตุครับ
ก็จะไม่เสียใจ
เมื่อช่วงเช้าของเมื่อวานนะคะ
กับสิ่งที่เราได้ทำ
เนี่ยค่ะ แล้วส่งมาชันสูตรที่โรงพยาบาล
ฟ้าและดินไม่เห็นไม่เป็นไร ไม่ได้หวังให้ใครจดจำ แม้อยากเย็นแค่ไหน
หลักการพื้นฐานของกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศ
ไม่เคยบ่นสักคำ
หรือ
ไม่มีใครจดจำ แต่เราก็ยังภูมิใจ จะปิดทองหลังองค์ พระปฏิมาจะยอมรับโชคชะตา ไม่ว่าดี